สวัสดีค่ะทุกคนคะแอนนี่นะคะได้ลองใช้เซรั่มเมดิรินแอนตี้แอกเน่แล้วรู้สึกชอบมากวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันค่ะก่อนหน้านี้นะแอนเป็นสิวขึ้นค่ะเธอสิวอุดตันขึ้นบ้างเพราะว่าแต่งหน้าบ่อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันถึงเวลาที่เราจะมีรอบเดือนนะคะแล้วก็จะมีสิวฮอร์โมนขึ้นบ้างนะคะแอนก็เลยได้ลองใช้เจ้าตัวตัวหนึ่งค่ะนั่นคือตัวนี้ที่บอกไปตอนแรกคือเมดิร i นแอนตี้แอกเน่คะใช้แล้วรู้สึกชอบมาก คือเราควลองคิดดูการเป็นสิวหนึ่งเม็ดเนี่ยมันใช้เวลารักษานานมากนะคะนานมากจริงๆกว่ามันจะสุกกว่ามันจะนุ่งจะนี่จะน่นใช่ไหมแต่พอเราได้ใช้ตัวนี้ปุ๊บสิวสุกเร็วมากแล้วก็แบบว่าหัวเนี่ยมันหลุดออกง่ายมากคือว่าแค่ใช้นิ้วสก,กิดเนี่ยหัวก็หลุดออกมาแล้วนะคะทําให้แบบว่าเราไม่ต้องไปเกิดรอยดํารอยแดงนะคะจากการบีบแคะแกะเกาของเรานั่นเองแล้วก็สนใจตัวนี้แล้วก็ชอบมากก็เลยไปค้นคว้าในไอจต่อค่ะปรากฏว่าเออก็ได้รู้ว่า เขาอ่ะมีส่วนผสมที่ไม่เหมือนใครนะคะเขามีส่วนผสมหนึ่งที่มันรักษาสิวนั่นก็คือเขาเรียกว่าเรตินอลดีไฮดนะคะซึ่งเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน A นั่นเองนะคะซึ่ง มันมีแค่เจ็ดแลบทั่วโลกเท่านั้นที่สามารถผลิตได้นะตัวนี้เนี่ยนำเข้าจากอเมริกานะคะที่ปลอดภัยสูงแล้วก็มีออยยอทั้งไทยแล้วก็อเมริกาด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยสามารถรักษาได้ทุกสิวทุกชนิดเลยรวมถึงสิวที่เกิดจากเซร้อยด้วยนะบอกเลยว่าตัวนี้ดีมากคุณภาพเบอร์ค่าและที่สำคัญราคาของมันนะคะก็ 1,750บาทนะเออก็ถือว่าไม่แพงเลยนะถ้าพี่เปรียบเทียบเทียบกับอนุภาคของเขาที่เขาสามารถทำให้สิ่งเรามันให้ยไ,ได้นั่นเองนะตัวนี้ดีมากถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจอยากจะไปดูแบบรีวิวของเขาอะไรเงี้ยเข้าไปดูได้นะคะใน IG ของเขานะคือ IG เมดิรินไทยแลนด์นะคะเดี๋ยวนจะึืนให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูง,งานวิจัยเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันคือ t r u ส story ตามที่เธอบอกหรือเปล่าก็เข้าไปดูนะคะได้ที่เว็บ m e d i ริ com นั่นเองนะคะซึ่งนับหนูนสำหรับคนที่เป็นซิลรือชอบแกะเกาทั้งหลายนะคะซิลทุกชนิดตัวนี้ตอบโจทย์มากเป็นตัวหนึ่งที่แบบตอบโจทย์แอนมากๆนะคะเออเออเออ,เอ,อให้ดูเนื้อมันนิดนึงแล้วกันเนาะขอนิดนึงแล้วกันนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นเซรั่มนะคะเป็นเนื้อสีแบบเหลืองใสๆเป็นเนียนลอสสี สายนะคะนี่ดูสินะคือมันดีเห็นไหมเห็นไหมเห็โอเคนะคะยังไงถ้า่ะคะ,ะ,คะว่าใครสนใจแล้วก็เฮ้ยฉันก็เป็นแบบนี้ฉันชอบแคชชอกเกชอบเกาฉันแบบต้องการที่จะตอบโจทย์เรื่องสิวดอเบสแบบนี้นะคะก็นี่เลยเมดิลีนะคะฝากด้วยโอเควันนี้อนไปก่อนดีมากฉันอยากจะบอกแค่นี้ ถูกสิ่งท่ยางที่มาถ่ายวันนี้คือฉันจะบอกว่าคันสิลองไปใช้ตัวนี้ดูมดันเดอรวเบย์นะคะเบย์ดีนเอนจิเนียวันนี้ไปแล้วนะเจ็บคอมาเลยต้องรีบไปทำกันบ้านนี่นเนยเพื่อนเล่งละบ๊ายบายจุบ๊บจุ๊บสไลน์